ตอนนี้ใครที่ยังอยากสมัครสินเชื่อเพื่อคุณของธนาคารออมสินอยู่บ้าง เชื่อว่าหลายคนก็คงจะไม่รู้แหละว่าจะเริ่มต้นอย่างไร วันนี้ก็เลยรวบรวมไว้ให้แล้ว ในส่วนของขั้นตอนการสมัครทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจนท้ายสุด แล้วก็ปัญหาต่างๆที่หลายคนอาจจะต้องรู้ด้วย วันนี้ก็จบคลิปเดียวรวดเลย ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วไปฟังกันเลย สินเชื่อเพื่อคุณก็กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสินเชื่อเพื่อคุณตัวนี้ ก็เคยได้ทำคลิปบอกเล่าไปแบบคร่าวๆ แต่วันนี้จะเล่าแบบฉบับเต็มในแบบที่ใครๆก็จะได้รู้ว่าใครจะสมัครได้บ้าง ถ้าเกิดว่ากู้ไม่ผ่านจะต้องกู้ได้อีกไหม ลงทะเบียนที่ไหนอย่างไรใช้อะไรบ้าง ถามว่าจะรอผลนานแค่ไหนแล้วถ้าเกิดว่าผ่านแล้วจะต้องทำอย่างไรต่อไป เชื่อว่าหลายคนก็คงยังไม่เข้าใจกับขั้นตอนสักเท่าไหร่ ที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้คุณยังพอมีเวลาที่จะสมัครได้นะอีกสามเดือน ก่อนที่ระบบจะปิดให้คุณสมัคร หมายความว่าคุณจะต้องรีบสมัครแล้วก็ทำสัญญาให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าการที่จะผ่านหรือว่าไม่ผ่าน มันขึ้นอยู่กับข้อมูลส่วนตัวของแต่ละคนซึ่งก็จะดูจากข้อมูลณปัจจุบันนั่นแหละ อันดับแรกคนที่สมัครได้เขาจะเน้นไปที่พนักงานประจำเป็นหลัก ที่มีรายได้ แปดพัน บาท มีสลิปเงินเดือน มี statement ซึ่งธนาคารก็จะเป็นคนคัดเลือก ซึ่งอาจจะเลือกไว้ทั้งลูกค้าเก่าหรือไม่ก็ลูกค้าใหม่ ถึงแม้ว่าธนาคารจะเน้นไปที่พนักงานประจำเป็นหลัก แต่อาชีพอิสระก็สามารถสมัครได้เพียงแต่คุณจะต้องเป็นลูกค้าเดิมที่มีประวัติดีต่อเนื่องอย่างน้อย สิบสอง เดือน หรือเป็นคนที่ปิดบัญชีไปแล้ว ซึ่งธนาคารก็ต้องคัดเลือกคุณอยู่ดี ถามว่าจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าคุณถูกเลือก หนึ่ง อาจจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยเขาโทรมาแนะนำสินเชื่อเพื่อคุณให้กับคุณ ถ้าคุณได้รับการแนะนำคุณก็เอาเอกสารตามคำแนะนำเนี่ยแหละ ไปยื่นกับธนาคารสอง คุณเข้าไปดูดูด้วยตัวเองเลยนะในแอป MyMo ตรงในส่วนของรายการแจ้งเตือน และสาม เช็คด้วยตัวเองก็ได้ผ่านเว็บไซต์ของธนาคารโดยการกรอกเลขบัตรประชาชนแล้วก็ระบุอาชีพเข้าไป ช่องทางที่คุณสมัครง่ายสุดนะ นั่นก็คือภายในแอป MyMo นั่นแหละ เพราะว่าไม่ต้องแนบเอกสารใดๆเข้าไป จากนั้นเนี่ยคุณก็นำเอกสารที่คุณมีไปยื่นที่ธนาคาร หรือทางที่ดีนะ ไปสมัครที่สาขาเลยก็ดี เตรียมเอกสารไปด้วยให้พร้อม เอกสารที่ใช้ก็จะมีบัตรประชาชน ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำเนี่ยค่อนข้างง่ายกว่า คือใช้เพียงสลิปเงินเดือนล่าสุดแล้วก็ statement ล่าสุด แต่ในกรณีของถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ประกอบอาชีพอิสระนะ คุณอาจจะต้องใช้ภาพถ่ายปัจจุบันกับงานที่คุณทำอยู่ ซึ่งในภาพก็ต้องมีคุณอยู่ด้วย เช่น คุณขายของออนไลน์ใช่ไหม มีเว็บไซต์ มีเพจ คุณเซลฟี่กับเพจกับเว็บไซต์ของคุณได้เลย ใครที่สมัครครบแล้วนะ แล้วก็ยื่นเอกสารแล้วเนี่ย เดี๋ยวธนาคารเขาจะมีลิงก์นะให้คุณเช็คสถานะการสมัคร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ของธนาคารก็ได้ ถ้าคุณเช็คแล้วว่าคุณได้รับการอนุมัติ คุณก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะ ภายในเจ็ดวันเดี๋ยวเขาส่งมา ฉะนั้นถ้าคุณได้รับสิทธิ์แล้วนะ คุณสามารถจะเข้าไปทำสัญญาภายในแอป MyMo ได้เลย ในส่วนขั้นตอนนี้คุณอาจจะต้องรีบนิดนึง เพราะว่าเขามีเวลาให้คุณทำสัญญาเนี่ย ภายในแค่เจ็ดวันเท่านั้น ทำสัญญาการกู้เสร็จแล้วก็รอเงินเข้าบัญชีกันได้เลย